สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่546นะครับมีพระสวยๆ25รายการมานำเสนอนะครับ23รายการแรกก็องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ2รายการเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ24กับ25เป็นรายการพิเศษนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปกันนี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ ไลน์ชื่อหมูนะครับ0939652361เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แต่ขาดชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับเริ่มรายการที่1ของ EP ที่546นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับวัดเกตนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับนี่รายการที่1นะครับ รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พระองค์นี้มีคราบกุนะครับ ที่ไหนอะไรยังไงนี่ไม่ทราบนะครับแต่พระมีคราบกุนะครับ เนื้อหาเก่านะครับรายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อเก่าจัดเลยนะครับอันนี้เก่าเลยนะครับ พระค่อนข้างจะบางๆนิดนึงนะครับ รายการที่3นะครับ รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับอันนี้นะครับ มีอะไร กลมๆอยู่ข้างหลังมันมองไม่เห็นนะครับไม่รู้คืออะไรนะครับ พิมพ์ทรงเป็นอย่างนี้นะครับเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่5ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระเกจินะดูว่าเป็นพระเกจินะครับอันนี้เป็นเกจิสำนักไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่6ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พระนี้มีชาตินะครับ มีชาติมีลักษณ์บางๆนะครับ นี่นะครับพระจะมีร่อยๆข้างหลังนะครับ เป็นพระหลงรักหลงชาตินะครับแต่พระมีกระเทาะด้านหลังนะครับเป็นรายการที่6นะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ รายการที่7เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงเก่านะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับมีกระเทาะมุมนี้นะครับ น่าจะกระเทาะเดิมนะครับ เพราะว่ามีคราบดินติดอยู่แสดงว่ากระเทาะนานแล้วนะครับเนี่ย เป็นรายการที่7 รายการที่8เป็นพระสังกัจจายนะครับ เนื้อชินนะครับขึ้นไข่นะครับมีค่ากุนะครับ เป็นพระสังกัจจายเนื้อชินนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับ คิดว่าประมาณนั้นนะเดี๋ยววัดเลยดีกว่า กันพลาดนะนี่ ชัวร์เลยนะครับ หน้าตัก1นิ้วจริงๆนะครับนี่ เป็นรายการที่8นะครับ ศิลปะสวยดีนะครับ รายการที่9เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ เป็นพระถ้ำเสือเนื้อดินนะครับนี่นะครับด้านหลังมีร่องแบบนี้ก็เป็นพระกุถ้ำเสือนะครับนี่ รายการที่10เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ พิมพ์ทรงศิลปะสวยงามอย่างนี้น่าจะเป็นพระสายศิลปะทางเหนือนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินซุ้มนครโกษานะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับรายการที่11นะครับ รายการที่12เป็นเสือหล่อโลหะนะครับตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ มียันในตัวนะครับหล่อในตัวนะครับ ศิลปะยันแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับน่าจะเป็นสายสมุทรปราการนะครับเสืออาปากแบบนี้นะมียันเลข7อย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อโลหะหล่อทองเหลืองนะครับตัวค่อนข้างโตนะ ส่วนสูงวัดเลยนะครับนี่ ส่วนสูงของเสืออยู่ที่ประมาณ1นิ้วเลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ2เซนนะครับ เป็นรายการที่12นะครับเสือหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เป็นรายการที่12นะครับเนี่ย รายการที่13เป็นพระพิมพ์คล้ายๆวัดแหลมทรายนะครับหรือว่าวัดชัยพฤกษ์มาลานะครับแต่เป็นเนื้อดินผสมใบลานนะครับเป็นเนื้อดำนะครับเนื้อดินนะครับนี่ รายการที่14เป็นรูปหล่อเก่านะครับ มีอายุนะครับแต่ผมอ่านไม่ออกว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นหล่อรูปเหมือนท่านนะ แต่ผมไม่รู้หลวงพ่อนะครับตูดกวงนะครับหน้าตักอยู่ที่2เซนนะครับนี่ รายการที่14นะครับ เป็นรูปหล่อไม่รู้ที่ไหนนะครับเนี่ย สภาพผ่านการใช้มาเหมือนกันนะครับ รายการที่15เป็นพระกิ่งนะครับ ไม่ทราบสำนักนะครับผมไม่ทราบนะครับด้านหลังมีแบบนี้นะครับมีโค้ดตอกที่สังกติข้างหลังนะครับ ด้านหลังเป็นก้นเป็นยันแบบนี้นะครับเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นพระศิวลีนะครับ ยืนเนื้อดินนะครับศิลปะสวยงามนะครับแปลกตาดีนะครับเป็นรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นพระพิมพ์พระพุทธแบบนี้น่าจะเป็นทางเหนือนะครับ เนื้อหาเก่าจัดเลยนะครับนี่ เรียกไม่ถูกนะครับพิมพ์อะไรนะครับแต่น่าจะเป็นศิลปะทางเหนือนะครับรายการที่17รายการที่18เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับขนาดเล็กนะครับ เล็กกว่าบางกะทิงนะครับแต่ก็ใหญ่กว่าวัดตาประขาวหายแต่พิมพ์ทรงเหมือนวัด ชีประขาวหายนะครับ แต่น่าจะเป็นพิมพ์กลางหรือพิมพ์ใหญ่ของเขานะครับเพราะองค์ค่อนข้างเขื่องมานิดนึง รายการที่18นะครับรายการที่19เป็นผ้าปิดตานะครับ เป็นเนื้อผงครับค่อนข้างองค์โตนิดนึงนะครับเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับ ผงล้วนเลยนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับนี่ สูงอยู่ที่ นิ้วเศษๆนะครับ พิมพ์ทรงโบราณนี้นะครับไม่ทราบสำนักนะครับรายการที่19นะครับนี่ รายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นผ้าสายสมุทรปราการนะครับ เป็นพิมพ์พระคุสะเล็กนะครับเป็นรายการที่20นะครับ รายการที่21เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณนะครับ มีเดือยนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ หล่อมีช่อตัดเดือยนะครับเป็นรายการที่21นะครับ รายการที่22เป็นพระพุทธสามขานะครับพิมพ์ทรงคล้ายๆเชียงแสนนะครับ สิงห์หนึ่งนะครับนี่ เป็นสามขาแบบนี้แต่ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับส่วนสูงอยู่ที่ นิ้วเศษๆนะครับนิ้วครึ่งได้นะครับ หน้าตักอยู่ที่ประมาณ2เซนนะครับนี่ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองสามขานะครับ รายการที่22รายการที่23เป็นตะกรุดทองแดงเก่านะครับ มีจานอักขระน่าจะเป็นจานในนะครับเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะ กันพลาดเนาะ รายการที่23นะครับ เป็นผมดูว่าเป็นยันในตัวนะครับแต่เป็นยันในนะครับ แต่สภาพผ่านการใช้มานะครับเป็นทองแดงนะครับ เป็นตะกรุดทองแดงมียันนะครับยันอยู่ด้านในนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ4นิ้วนิดๆนะครับประมาณ4นิ้วนะครับตะกรุด4นิ้วเป็นทองแดงนะครับ มวลใหญ่กว่าบุหรี่นิดนึงนะครับ ก็จะมีตามชำรุดบ้างนะครับนี่ก็200 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ23รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่24เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อดินนะครับ ศิลปะสวยงามนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับนี่ ค่อนข้างจะองค์โตนิดนึงนะครับส่วนสูงอยู่ที่2นิ้วครึ่งเลยนะครับประมาณ2นิ้วครึ่งนะ เป็นศิลปะโบราณดีนะครับแต่ผมไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับนี่เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่24เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ส่วนสูง2นิ้วครึ่งนะครับฐานนะครับอยู่ที่ประมาณ2เซนนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่24นะครับ300 บาทพร้อมค่าจัดส่งเป็นเนื้อดินนะครับไม่หักไม่ชำรุดนะครับนี่ ศิลปะโบราณดีนะครับรายการที่24รายการที่25องค์เล่งเท่งเลย นี่นะครับเป็นพระกล่องนะครับ เป็นรุ่นบารมี พรหมรังสีปี40เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ออกที่วัดพระพุทธบาท สระบุรีนะครับจัดสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดูนะครับองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นพระอยู่ในกล่องเลยนะครับ นี่นะครับ ความยาวความกว้างของ เนื้อผงนะเดี๋ยวผมจะวัดให้เลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ5นิ้วเลยนะครับนี่5นิ้วเลยนะครับ ส่วนสูงก็ต้องประมาณ5นิ้วเพราะเขาเป็นกลมนะครับนี่ เท่ากันนะครับ ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ5นิ้วนะครับความกว้าง ความสูง ด้านหลังนี่ขอบนะครับ เดี๋ยววัดขอบให้ทีนะครับด้านหลังก็เป็นยันแบบนี้นะครับ วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ นี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นพระพร้อมกล่องนะครับ ความหนาพระนะครับนี่นะครับอยู่ที่ประมาณ เซนกว่าๆนะครับไม่ถึง2เซนนะครับค่อนข้างจะหนานิดนึงนะครับ ห้อยคงจะไม่ไหวนะครับเป็นขนาดบูชานะครับหลวงพ่อเงินนะครับออก สระบุรีนะครับพร้อมกล่องเลยนี่ก็300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ กล่องเป็นกล่องกำมะหยี่สวยงามนะครับนี่ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ กว้างสูง5นิ้วนะครับในกล่องเป็นแบบนี้นะครับไม่ชำรุดไม่อะไรนะครับครบ25รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ